ของเรานะครับ เราจะดูความสำเร็จของเราที่เราเอามาแล้วตอนนี้นะครับ นี่
ลุงมีไฟแช็ก
เรา เอามาแล้ว
นี่ครับ
เรียบร้อยครับ นี่ตอนนี้ลองชิมดูก่อน
สุดยอด
ครับ
ไปเอาว่านเดาลือเนี่ยไปกับตู้เวอร์มา หลังใหญ่ขนาดนี้นะเท่ากับตะกร้าเลยแหละ เท่ากับไอ้ตะกร้าดำเรานะ
อร่อย ตอนนี้เราก็จะปรุงอาหารเลยนะเนี่ย เห็นไหม ตัวแบบเอกเลยครับท่านผู้ชมครับดูนี่ ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ
อืม ทั้งหมดนี้ได้จากลุงนี่นะ
ได้จากลุงพานป่าของเรานี่เลย
ลุงอะไรนะ
ชื่อคุณลุงอะไรครับ
ผมชื่อ
ผมชื่อยา
ชื่ออะไร ลุงยา
ครับ
โอ้โห นี่ท่านผู้ชมดูครับนี่ลุงยานะครับ
ครับ
สุดยอดครับฝีมือครับ
เซียนต่อ
เอาได้
ผมเอาได้หมดเลย
อร่อยมาก
เอาได้หมด
กำลังจะปรุงครับ เดี๋ยวนะเชฟแป๊บเดียว
ครับ
เชฟบอกดิว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างอร่อยไหม จะปรุงเป็นเมนูอะไรตอนนี้
โอ้ยังไม่ ต้องดูก่อน
โอเคได้ เดี๋ยวดูก่อน
ฝีมือ